สวัสดีค่ะ ฟอนค่ะ อยู่ด้วยกันกับ LadyFinance นะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าถึง Passive Income เป็นหลักค่ะ เพราะว่า Passive Income เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายของใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็เป็นเป้าหมายของฟอนเช่นเดียวกัน คือ Passive Income เนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยสร้างอิสรภาพทางการเงินหรือว่า Financial Freedom ให้กับเราได้นะคะ เพราะว่าการที่เรามี Passive Income เนี่ยเราจะสามารถไม่ต้องทำงานก็ได้ นอนก็ได้ ไปดู Netflix ก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้ แต่เรายังมีเงินเข้ามาอยู่ ก็คือมันมีเหมือนแบบเราได้สร้างเงินต่อเงิน หรือว่าได้สร้างการลงทุนที่มันมาช่วยสร้างรายได้ให้กับเรา ถึงแม้เราไม่ต้องทำงาน คือคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าได้แรงบันดาลใจนะคะ จากการไปเห็น Content หนึ่งจากเพจ Billion Mindset แนวคิดพันล้านนะคะ เขาทำ Content เกี่ยวกับการมี Passive Income เดือนละ 100,000 บาท 100,000 เนี่ยน่าจะเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายของใครหลาย ๆ คนนะ ของฟอนก็เช่นเดียวกันคือ 100,000 บาทก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่เราจะมี 100,000 บาทเนี่ยเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ถึงจะได้ Passive Income เดือนละ 100,000 บาทค่ะ แต่ละสินทรัพย์นะคะที่เขาให้ผลตอบแทนไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินลงทุนที่มากน้อยแตกต่างกันด้วย ซึ่งเราจะมาคุยกันว่าการที่เราจะมี Passive Income เดือนละ 100,000 บาทเนี่ยหรือที่ปีละ 1.2 ล้านบาทนะคะ แต่ละสินทรัพย์เนี่ยเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่กันบ้าง ฟอนขอหยิบขึ้นมาคุย 5 สินทรัพย์หลักละกัน ที่ฮิตๆกันในตลาดนะคะ แล้วก็คิดว่าคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันละกันเนาะ มาเริ่มที่สินทรัพย์แรก สินทรัพย์แรกเนี่ยก็คือเงินฝากธนาคารเป็นฝากประจำ ผลตอบแทนเขาจะอยู่ต่อปีที่ 1% ค่ะ 1% เนี่ยถ้าจะสร้าง Passive Income ปีละ 1.2 ล้านบาทเนี่ยก็ต้องใช้ถึง 120 ล้านบาทเลย ก็ขอขยับสินทรัพย์ขึ้นมานิดนึงเนาะ เอาผลตอบแทนสูงขึ้น มาคุยที่สินทรัพย์ที่ 2 ค่ะ ก็คือหุ้นกู้บริษัทเอกชนที่เขามี credit rating Double A ก็คือ A 2 ตัวนะคะ เขาให้นิยามว่าการที่เขามี credit rating Double A เนี่ยเป็น credit rating ที่ดี เป็น investment grade ตัวนี้ค่ะเขาจะให้ผลตอบแทนที่ 3.66% ต่อปีค่ะ ต้องใช้เงินต้นที่ 32.7 ล้านบาทค่ะ ถัดมาที่สินทรัพย์ที่ 3 ค่ะ ก็คือหุ้นปันผลบริษัทมั่นคง ตัวเนี้ยเขาจะมีผลตอบแทนอยู่ราวๆ 5% ต่อปีนะคะ เงินลงทุนใช้ที่ 24 ล้านบาทค่ะ ถัดมาสินทรัพย์ที่ 4 แล้วค่ะ ก็คือกองทุนรวม แต่กองทุนรวมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเขามีความเสี่ยงหลากหลายมากแล้ว แต่ว่ากองทุนนั้นเขาไปลงสินทรัพย์อะไรเนาะ มีตั้งแต่เสี่ยงต่ำก็คือผลตอบแทน 1% ต่อปี กับเสี่ยงสูงสุดเลยอะจะอยู่ที่ประมาณ 14% ต่อปี ถ้า 1% ต่อปีเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือต้องใช้เงินต้น 120 ล้านบาทเลย แต่ถ้า 14% ต่อปีเนี่ยเราจะใช้เงินต้นที่ 8.6 ล้านบาทค่ะ และอันสุดท้ายลำดับที่ 5 นะคะก็คือการลงทุนในหุ้นด้วยทักษะแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นนักลงทุนระดับโลกนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักคนนี้อย่างดีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งการลงทุนด้วยทักษะแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 20% ต่อปีเลย คือเยอะมากนะคะ เงินต้นที่เขาใช้เนี่ยก็ใช้เพียงแค่ 6 ล้านบาทเท่านั้นก็สามารถสร้าง Passive Income เดือนละ 100,000 บาทได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการสร้าง Passive Income เดือนละ 100,000 บาทจะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ซึ่งขอสรุปให้ฟังหลักๆเลยละกัน การที่เราสร้าง Passive Income ได้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย 2 อย่าง คือ 1. อำนาจของเงินต้นกับ 2. อำนาจของผลตอบแทน อย่างที่เรารู้กันนะ ถ้าเรามีเงินต้นเยอะมาก เราสามารถใช้ผลตอบแทนแค่ 1% ต่อปียังได้เลย ในการสร้าง Passive Income เดือนละ 100,000 บาท แต่ถ้าเราไม่ได้มีเงินต้นเยอะขนาดนั้น เราก็ต้องใช้ผลตอบแทนสูงเข้าช่วยนะคะ มันก็จะช่วยสร้าง Passive Income เดือนละ 100,000 บาทได้เหมือนกันสำหรับเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะฟอนก็ต้องขอขอบคุณทางเพจ Billion Mindset แนวคิดพันล้านค่ะ ที่มาช่วยสร้าง Inspiration นะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในการสะสมเงินต้นค่ะ เพื่อนำตรงนั้นนะคะมาสร้าง Passive Income ให้กับเราในอนาคตค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากไปอ่านเป็น Full Content ของ Billion Mindset แนวคิดพันล้านนะคะฟอนแปะเป็นลิงก์สำหรับ Full Content ให้และใน description YouTube คลิปนี้เลยไปตามดูได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฟอนก็ขอฝาก LadyFinance ไว้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากกดไลค์ใน Facebook นะคะ กด Subscribe ใน YouTube ค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย